พุทธกาลที่พระเชตวันมหาวิหาร มีเรื่องหนึ่งที่ภิกษุทั้งหลายจดจำกันนาน เพราะมันแสดงให้เห็นว่าศรัทธานั้นเกิดได้แม้ในสัตว์เดรัจฉาน แต่ขณะเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงรักษาวินัยให้บริสุทธิ์ชัดเจน วันหนึ่ง มีพญานาคตนหนึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำใหญ่ มันได้ยินเสียงมนุษย์สรรเสริญพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์อยู่เสมอ ใจมันก็เกิดปีติว่า ถ้าเราได้บวช ได้อยู่ใกล้พระศาสดา ได้ฟังธรรมทุกวันคงจะดีนัก แต่เราเป็นนาค ไม่ใช่มนุษย์ จะทำอย่างไรหนอ เพราะศรัทธาแรง พญานาคจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่งกายเรียบร้อยไปยังพระเชตวันขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา บรรดาภิกษุเห็นว่าลักษณะภายนอกเป็นมนุษย์ครบถ้วน ก็ให้อุปสมบทตามวินัย วันแรกๆ พญานาคภิกษุประพฤติดีมาก สำรวม กราบไหว้ ฟังธรรม ตั้งใจภาวนา แต่พอถึงเวลากลางคืนต้องนอนพัก ธรรมชาติของนาคก็แสดงออกมา ร่างกายที่แปลงเป็นมนุษย์ค่อยๆ เลือนหาย กลายเป็นลำตัวยาวเขียวอร่าม ลมหายใจดังฮือในกุฏิเดียวกับภิกษุอื่น ภิกษุทั้งหลายตื่นขึ้นมาเห็นเข้า ก็ตกใจมาก รีบไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสให้เรียกนาคตนนั้นมา พญานาคกราบทูลด้วยใจจริงว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันมีศรัทธาอย่างแท้จริง อยากบวช อยากอยู่ใกล้พระธรรม เลยจำแปลงกายมา ขอพระองค์โปรดรับเถิด พระพุทธเจ้าตรัสอย่างเมตตาว่า ดูก่อนนาค ศรัทธาของเธอประเสริฐ แต่หมู่สงฆ์นี้เป็นหมู่แห่งมนุษย์ ผู้บวชต้องเป็นมนุษย์สมบูรณ์ จึงจะรักษาวินัยได้โดยตลอด เธอจงกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์ในกาลข้างหน้า แล้วจึงค่อยมาบวชเถิด จากนั้นพระองค์ทรงให้สึกพญานาค และประกาศวินัยไว้ชัดว่า ต่อไปนี้ผู้จะอุปสมบทต้องตรวจให้แน่ว่าเป็นมนุษย์เท่านั้น กลายเป็นหลักวินัยที่สวดกันมาจนถึงปัจจุบัน พญานาคนั้นแม้ต้องสึกก็ยังปลื้มปีติ กราบพระพุทธเจ้ากลับไป เพราะรู้ว่าพระองค์ไม่ได้ห้ามเพราะรังเกียจ แต่เพราะรักษาความบริสุทธิ์ของสงฆ์ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนภิกษุว่า ศรัทธาเกิดได้แม้ในสัตว์เดรัจฉาน แต่ศาสนาจะตั้งมั่นได้ ต้องมีระเบียบวินัย ไม่ใช่ยอมทุกอย่างเพราะสงสาร